สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดเป็นรูปของ ก้านกล้วยกันนะครับ เป็นก้านกล้วย ที่ตอนเด็กนะครับ เราจะวาดเป็น ด้วยแท็บเล็ตอีกนะครับ อันดับแรกเลยก็ร่างก่อนนะครับ ร่างหัว เป็น ลักษณะ เป็นเหมือนวงเป็นไข่เตี้ยๆนะครับ ไม่กลม แล้วก็ไม่รีมากนะครับ เป็นลักษณะของหัวของก้านกล้วย เสร็จแล้วเราก็ขีด แบ่งเส้นนี้เป็นเส้นของตานะครับ แล้วตรง ลงมาก็จะเป็น เส้นของ อ๋อ เปลี่ยนหัวปากกา หัวดินสอก่อน เป็นเส้นของงวงนะครับ ก็ อันนี้จะวาดในแท็บเล็ตให้ดู แต่ว่าใคร ดูแล้วจะไปหัดวาดลงบน กระดาษดินสอธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการร่างส่วนของผมนะครับ ผมบนหัวของก้านกล้วยนะครับ แล้วก็ หูนะครับ หูของก้านกล้วยจะเป็น คล้ายๆ คล้ายๆกับ อืม ก็หูช้างนะเนาะ บอกไม่ถูก ก็จะเป็นแหลมๆออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็ อืม เพิ่มเติมนิดนึง เป็น เป็นส่วนของ ขอบตรงหูนะครับ คราวนี้เราก็จะมา ตัดแต่งส่วนของหน้านิดนึงให้ดูมีแก้มนะครับ หน้าของก้านกล้วยให้ดูมีแก้ม แล้วก็เป็นงวงลงมานะครับ งวงลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นตานะครับ ตาของก้านกล้วยมอง ตรงนี้จะเป็นวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็ตาอีกข้างจะ หลบหลังงวงนิดนึง ทำให้เราเห็นตาไม่ค่อยเต็มดวงนะครับ แล้วก็คิ้ว ก้านกล้วยตัวนี้เป็นเด็กนะครับ ยังไม่มีงา แต่ว่าอย่าลืมนะครับ มีตาดำด้วย เดี๋ยวจะลืมวาด ปรับแต่งเส้นนิดนึงก่อนที่จะวาดส่วนอื่นๆนะครับ ต่อไปเราจะวาดตัว เราก็กะนะครับ ตัวจะ เป็นวงรีก่อน เสร็จแล้วก็ขานะครับ ขาของก้านกล้วย เราจะวาดเป็น ตรงปลายขาให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ กว้างๆ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นของขานะครับ ขาข้างนี้เหมือนจะก้าวมา อยู่ด้านหลังของขาข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้อยู่ด้านหลังนะครับ ข้างนี้นะครับ อยู่ด้านหลัง ข้างนี้อยู่ด้านหน้า จะทำให้ข้างนี้ดู ดูก้าวมาข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ขาหลัง เราร่างโครงร่างของตัวเสร็จแล้วเราก็วาดเป็นขาหลังออกมานะครับ ขาหลังอีกข้างหนึ่งเนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวของก้านกล้วยละ อืม ขอขยับให้อยู่ตรงกลางแล้วกัน ปึ๊บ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  วาดเล็บ ให้ก้านกล้วยนิด อ่า เสร็จแล้วนะครับ ร่างภาพของก้านกล้วย ต่อไปเราจะ ลงน้ำหนักจริงนะครับ อันนี้เราทำเป็นเบาๆ เหมือนกับเราร่างดินสอเบาๆนะครับ ถ้าใครวาดด้วยดินสอก็ร่างเบาๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะใช้ หัวแปรงตัวนี้นะครับ ขยายขึ้นมา ถ้าเป็นร่างวาดด้วย กระดาษดินสอเราจะขยายแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็จะได้ดูชัดๆเนาะว่า เวลาวาด แต่ละส่วนเราลากเส้นยังไง วาดตา เสร็จแล้วก็มีขอบตาตรงนี้ นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นแก้ม ปึ๊บ แล้วก็ตาอีกข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นโค้งๆนะครับ ทำให้ดู แล้วคล้ายๆว่ามีก้านกล้วยของเราจะมี แก้ม นะครับ แล้วก็ตาดำ ตาดำเป็นกลมๆนะครับ ตาข้างนี้ก็จะมีตาดำด้วย แล้วก็ คิ้วนะครับ แล้วก็ หัว ตรงส่วนแก้มนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น ปลอยผมที่ข้างหน้า เสร็จแล้วเราก็จะวาดเป็นหัวลงมา วาดเป็นหัวไปให้ติดนะครับ อ่ะ เส้นไม่สวยเอาไหม ถ้าใครวาด เป็นหมึกบนกระดาษเส้นไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ วาดต่อไปเลยนะครับ แต่อันนี้มันอยู่ในแท็บเล็ตมัน แบ็กกลับได้ ก็ จะได้วาดให้มัน สวยๆตามที่ต้องการนะครับ ก้านกล้วยมีตาสองชั้นด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่า ต่อมาหูอีกข้างหนึ่ง หูอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นโค้งๆมานะครับ โค้งอีกชั้นหนึ่งเป็นขอบของหู อันนี้ก็โค้งอีกครั้งหนึ่งเป็นข้างล่างนะครับ คล้ายๆหูฉลามเลย แล้วก็ วาดขานะครับ วาดขา ขาอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ แหม แล้วก็เล็บนะครับ เล็บ แล้วก็วาดเล็บ วาดมีท้องช้างด้วย อันนี้ก็เป็นขาหลังอีกข้างหนึ่งนะครับ จะมี เล็บนิดนึง ตอนนี้ก้านกล้วยของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ลองมา ลองมาปิด layer ของดินสอ หรือถ้าเป็นกระดาษเราก็จะลบเส้นดินสอออกนะครับ เราจะเติมเส้นตรงนี้นิดนึง โอ้ ขีดผิด อ่า เป็น ลายของงวงช้างนะครับ เป็นรอยย่นๆของงวงช้าง ก้านกล้วยของเราก็เสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเรามาลงสีกัน ด้วยดีกว่า เป็นการลงสีแบบเรียบๆนะครับ ก้านกล้วยจะมีสีเป็นสี ฟ้า สีฟ้าเป็นสีลักษณะสีของเด็กผู้ชาย นี่นะครับ เราลงสีใน layer นี้นะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างของ layer ที่เป็น เส้นสีดำนะครับ เราก็จะลงสี ให้ ตรงขอบ นะครับ เราพยายามระบายสี ให้อยู่ในส่วนของขอบก่อนนะครับ จะได้ไม่เลอะออกไปนอกเส้นนะครับ เสร็จแล้วพอ ส่วน ส่วนของขอบ มัน เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถละเลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ ไม่ต้องกลัวว่า จะออกไป นอกเส้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีฟ้าสีฟ้า ตัวก้านกล้วยจะสีฟ้านะครับ จริงๆในการ์ตูนก้านกล้วยจะเป็นการ์ตูนสามมิติที่ สีก็จะมีน้ำหนักที่ นิ่มนวลกว่านี้นะครับ แต่ว่าเรา ถ้าทำไปก็ยากนะครับ เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยาก แล้วก็จะใช้เวลาเยอะนะครับ เอาไว้น้องๆเก่งกว่านี้ดีกว่า เราจะสอนให้ ตอนนี้ก็ ฝึกระบายกันเรียบๆไปก่อนนะครับ เชื่อว่าวาดก้านกล้วยเสร็จแล้วจะจะต้องมีคนถามหาชบาแก้วแน่เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะมี จะวาดชบาแก้วให้นะครับ จะได้ครบคู่ แต่ตัวไอตัวใหญ่ มันชื่ออะไรนะ ของ ช้างของฝั่งพม่า ตัวนี้ก็จะไม่ได้วาดนะครับ เดี๋ยวจะมีคนอยากได้ ขอไม่วาดนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาระบายสีส่วนของ ผมก้านกล้วยนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ใช้วิธี ขีดขีดเอานะครับ จะได้รู้สึกว่าเป็นเส้นผม วันนี้ไปงานวันแม่ เห็นเด็กๆหลายคนเลยที่ชอบวาดรูป อยากแนะนำให้มา ดู ช่องของเราจัง น้องๆคนไหนที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็แนะนำเพื่อนๆมาดูนะครับ แล้วใครที่ อยากให้วาดรูปอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ว่าก็รอสักหน่อยก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ สะดวกเมื่อไหร่ก็จะมาวาดให้ แต่บางคนอยากได้รูปที่ เป็นการ์ตูนที่วาดยากๆก็อาจจะ ของดไว้ก่อนนะครับ อ่า เราก็จะได้ ต่อไปเป็นหู หูของก้านกล้วยนะครับ หูก็จะเป็นสีฟ้าออกม่วงๆอ่อนๆนะครับ ครับ ก็ เท่านี้นะครับ การวาดรูประบายสีก้านกล้วยของเรา ก็ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าเรามาดูชบาแก้วกันนะครับ สวัสดีครับ